ต่อมาขั้นตอนการใส่สายพานนะคะ ใช้น็อตอยู่สี่ตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไป ด้านนี้อยู่ข้างนอกค่ะ ตรงนี้ให้ตรงล็อกค่ะ ตรงนี้ให้ตรงล็อก แล้วก็ยึดทั้งสี่ตัวนะคะ มีสองฝั่งค่ะ ตรงนี้ให้ตรง